เมนูแรกมาแล้วนะคะ ข้าวคลุกกะปิ เดี๋ยวจะมากินพร้อมๆกันทุกๆไฮผัดขี้เมาไก่ดูสีสัน และสิ่งนี้คือสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยค่ะปลาดุกฟูผัดพริกขิงต้องสั่งแยกออกมาเลยอะเพื่อมากินกับข้าวเทียมไข่ดาวไม่สุกก็มาแล้วนะคะ ดูความไก่สิ มันจะมีความกระเทียมฮัลโหลทุกคนค่ะตอนนี้นะคะนี่อยู่ที่ร้านอินเตอร์ร้านในตำนานของเรานี่เองเพราะเรามากินบ่อยมากแล้ววันนี้คิวเยอะมากนึกว่าจะไม่ได้กินแล้วแต่สุดท้ายก็ยังได้กินเราจะมากับเมนูแรกที่ลี่สั่งบ่อยมากเซี่ยงไฮ้ผัดขี้เมาไก่ค่ะให้ดูก่อนนี่ คือมันอร่อยแบบ เราจะบอกว่ามันกลมกล่อมในตัวของมันเองปกติอะเซี่ยงไฮ้บางทีมันจะจืดใช่ไหมแต่อันนี้มันทั้งเค็มแล้วมันจะมีติดความไหม้นิดนึงนี่เวลาลี่กินนะลี่อย่างงี้ลี่ก็จะชอบแบบใส่พริกใส่อะไรเข้าไป คือ มันเข้มข้น ขอให้สั่งเมนูนี้นะคะเป็นเมนูแรก แล้วต่อไปอันนี้ค่ะ พริกขิงปลาดุกฟูปกติที่จะสั่งแบบราดข้าวแต่วันนี้เรามีที่ไทยไปขี้เมาไก่แล้วไง กินเปล่าๆก็อร่อยกินราดข้าวก็ยิ่งอร่อยนี่ดูสิมันน่ากินมากได้ตักเข้ามาในนี้ ช้อนกลางนะคะแล้วก็มาใส่ช้อนเรานี่ คำนี้นะคะคำโตๆคำโตๆ มันจะมีความ หวานอมเผ็ดแล้วก็เนื้อปลาดุกฟูอ่ะ มันเข้าเนื้อกันมากค่ะ ปกติมันจะแยกใช่ไหมบางทีถั่วรสชาติถั่วก็แยกไปปลาดุกก็แยกไปแต่เนี้ยมันทำให้มันเข้ากันแล้วคือมันเผ็ดกำลังดีมันไม่ได้เผ็ดเกินไปขอให้สั่งนะคะคลุกข้าวยิ่งอร่อย และเมนูนี้ค่ะ ข้าวคลุกกะปิ จริงๆแล้วอ่ะที่ถ่ายไปแล้วตอนแรกให้มันเห็นว่ามีเครื่องอะไรบ้าง จริงๆเมนูนี้เอาจริงนะนี่ไม่เคยกินเลยวันนี้วันแรกที่ลี่จะลองมากินข้าวคลุกกะปิดู นี่ พอดีคำนะคะ เราจะบอกว่า คนที่ ไม่ชอบเค็มมากเพราะบางทีอ่ะข้าวคลุกกะปิอ่ะมันจะติดเค็มมากใช่ไหมอันนี้คือรสชาติกลมกล่อมกำลังดีไม่จืดเกินไปไม่หวานเกินไป มีตัวมะม่วงเปรี้ยวๆมาตัดนะคะ ขอให้ลองสั่ง ก็จริงๆมีอีกเมนูหนึ่งเป็นข้าวไก่กระเทียมใส่ไข่ดาวไม่สุก แต่ว่ายังไม่มาเดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวจะมาจิ้มให้ดูนะคะ จะบอกว่าดูความไก่ดิมันเป็นไก่กระเทียมแบบจุยๆอ่ะมันจะมีความไม่แห้งจนเกินไป เราก็ต้องกินกับไข่ดาวไม่สุก คุณ ลืมความแห้งของไก่ไปได้เลย แล้วเขาปรุงรสไก่มาดีมากอ่ะมันจะมีความเค็มๆอมหวานนิดๆแล้วพอมาตัดกับความไข่ไม่สุกอ่ะมันจะมีความเยิ้มๆของไข่ไม่สุกอยู่ในปากเราเราว่าเมนูนี้กินง่าย